สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ เรามาถึงจุดนี้กันแล้วครับนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าปัจจัยอื่นๆหรือไม่ นะครับ เพจเพจหนึ่งครับเขาประกาศขายกิจการครับ แต่ว่าไม่ใช่ร้านค้านะครับ แล้วก็ไม่ใช่ เอ่อบริษัทต่างๆนะครับ ประกาศขายกิจการกิจการนี้คือกิจการอาบอบนวดชื่อดังครับนะครับ มูลค่าที่เขาขายเนี่ยคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท นะครับ อาบอบนวดที่นี่เนี่ยแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในทำเลทำเลทอง นะครับทำเลทองย่านปิ่นเกล้า การันตีเลยครับเขาการันตีกำไรเลยนะครับว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงหก ล้านต่อเดือน นะครับ พร้อมกับเน้นย้ำนะครับว่าไม่ได้ขายเพราะขาดทุนแน่นอน แต่ ขายเพราะเจ้าของเนี่ยอายุมากแล้วชราภาพแก่แล้ว จึงจำเป็นจะต้องขาย นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็สนใจในโลกออนไลน์อย่างมากครับในตอนนี้ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า Dream วงสมบูรณ์ เขามีการประกาศขายกิจการธุรกิจอาบอบนวดชื่อดังย่านปิ่นเกล้าครับ โดยระบุข้อความนะครับว่าธุรกิจเนี่ยมีอินคัมทุกวัน กำไร สามถึงหก ล้านต่อเดือน ธุรกิจถูกกฎหมายทุกอย่าง รองรับทุกกลุ่มทุน มีทีมงานบริหารเดิมพร้อมดูแลให้ด้วยครับ หรือถ้าไม่อยากบริหารเอง เรามีผู้พร้อมเช่าบริหาร สอง ล้านต่อเดือน นี่นะครับ ส่วนทรัพย์สินประกอบด้วยที่ดินปลอดภาระติดถนนอรุณอมรินทร์ครับ ทำเลทอง สาม ไร่เศษ อาคารสถานบันเทิงครบครันครบวงจร ห้า ชั้น สาม หลัง ใบอนุญาตสถานบริการอาบอบนวด หนึ่งร้อยสี่ ห้อง ใบอนุญาตประกอบกิจการคาเฟ่ขนาดใหญ่ ห้าสิบ โต๊ะ นี่ครับ ทั้งนี้นะครับ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขายังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่า สาเหตุที่จำเป็นจะต้องขายเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยสูงอายุ และไม่มีผู้สืบทอดกิจการต่อ จึงเสนอขายที่ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุณดรีมนะครับ พร้อมกับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ กิจการไม่ได้ขายไม่ได้ขาดทุนค่ะ นี่นะครับเขาเน้นย้ำที่ต้องการขายเนี่ยเพราะว่าเจ้าของกิจการเนี่ยชราภาพอายุ เก้าสิบ ปีแล้ว และไม่มีผู้สืบทอดกิจการต่อ จึงต้องการขายเพื่อหาเจ้าของคนใหม่มาบริหาร นะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมีนะครับการประกาศขายเอออาบอบนวดแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าประกาศขายอาบอบนวดกันแล้วล่าสุดนะครับ ซึ่งเห็นว่ามีคนซื้อแล้วด้วย มีคนซื้อแล้วนะครับ ธุรกิจอาบอบนวดที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะครับ ย่านปิ่นเกล้านะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาการันตีครับว่าได้เงิน สามถึงหก ล้านต่อเดือนอย่างแน่นอน นะครับ ใครสนใจอะไรไงก็ลองติดต่อไปดูนะครับ ถ้าสมมุติอาจจะหลุดจอง นะครับ มาในยุคที่ในยุคที่ต้อง F อาบอบนวดกันแล้ว นะครับ ข่าวไวทีนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ